สวัสดีค่ะ นุชชี่จาก The Party Setter นะคะ วันนี้มาแนะนำป้ายไฟ LED เคลื่อนที่ค่ะ มีทั้งหมด สอง แบบด้วยกันอ่าแบบคลาสสิกแล้วก็แบบฟรีสไตล์เลยค่ะ แบบคลาสสิกจะสามารถเปลี่ยนนี่ได้เลยตัวพื้นผิวให้เป็นแบบพ่นธรรมดา หรือว่าจะเป็นแบบปริ้นลายก็ได้ และที่สำคัญนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ได้หมดเลยค่ะ ถ้ามาเป็นไฟล์ เอ ไอ ไฟล์ที่ฉลุได้ รับรองว่าเราทำได้ค่ะ รวมไปถึงสามารถจะใส่โลโก้ได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดร้านไหนอยากจะให้ร้านตัวเองเนี่ยมีโลโก้แล้วก็ให้ลูกค้าถ่ายรูปกับภาพ แล้วก็เช็คอินเนี่ย อันนี้เหมาะมากเลยค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือแบบฟรีสไตล์ค่ะ เผื่อถ้าอยากจะได้เป็น shape heart shape หัวใจ shape อะไรก็ได้นะคะ ก็สามารถจะแจ้งทางเรามาได้เลยค่ะ ทางเราก็จะตีราคาแยกเป็นแบบฟรีสไตล์ให้เลยค่ะ ป้ายไฟเคลื่อนที่เหมาะสำหรับเป็นของขวัญค่ะ เป็นของที่ใช้ในร้านอาหาร โรงแรม หรือใช้ในงานคอนเสิร์ต อีเวนต์ต่างๆ ก็ได้นะคะ ของเราอ่ะมันมี สาม ไซส์ค่ะ ไซส์ ยี่สิบ เซน สามสิบ เซน แล้วก็ไซส์ ห้าสิบ เซนค่ะ ตัวป้ายไฟเองสามารถปรับสีได้ค่ะ สีเนี่ยก็จะเป็นสีแบบสายรุ้งก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นสีนิ่งก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นเลือกจับคู่สีก็ได้นะคะ แต่ว่าแต่ละแบบก็จะต้องตีราคาต่างกันนิดนึงนะคะ ป้ายไฟเคลื่อนที่เป็นถ่าน แปด ก้อนค่ะ สามารถที่จะถือไปถือมาเอาไปที่อื่นได้เลย ง่ายดายมากเลยนะคะ แบบนี้เรามีประกอบเป็นช่อดอกไม้ก็มี หรือว่าจะเป็นตุ๊กตาก็ได้ค่ะ น้ำหนักเบาค่ะ สามารถจะถือไปที่ไหนก็ได้ พกติดตัวไปก็ได้ แอบเอาเข้าไปในคอนเสิร์ตเล็ก ๆ ก็ได้ค่ะ แต่อันเนี้ยไซส์ใหญ่นะ ต้องไปเปลี่ยนเป็นไซส์เล็กค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะออกบูธต่างๆ แล้วต้องการ attention ให้กับบูธของตัวเองในการขายสินค้าอะไรก็ได้ สามารถจะทำเป็นป้ายเซลล์ก็ได้ค่ะ หรือป้ายโลโก้ของร้านตัวเองก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟนิ่งสีขาวก็ได้เหมือนกัน นี่ออกบูธได้สบาย เดินรถโชว์ได้เลยค่ะ ถ้าสนใจถามเข้ามาใน ไลน์ Official Account ได้เลยนะคะ ทางเรามีเยอะกว่านี้มาก อันนี้แค่มาบอกนิดหน่อยค่ะ